นาทีเป็นชายหนุ่ม ยี่สิบแปด ปี อาศัยอยู่กับแม่ชราในหมู่บ้านชนบทเล็กๆ แห่งหนึ่ง แม่ของเขาชื่อคำแพง ขายขนมไทยในตลาดเช้า แม้แก่ตัวแต่ยังคงอดทนหาเลี้ยงลูกเพียงลำพัง นาทีไม่เคยขอบคุณแม่แม้สักครั้งกลับหมกมุ่นอยู่กับโลกโซเชียล เขาชอบทำคลิปเสียดสีคน แซะผู้เฒ่า ประชดประชันศีลธรรม เพื่อยอดไลค์ยอดแชร์ เขาเชื่อว่าโลกนี้ไม่มีใครสำคัญเท่าตัวเอง ความกตัญญูคือคอนเทนต์ตกเขาเคยพูดแบบนั้นในคลิปหนึ่ง
ความ ยุค
แม่คำแพงได้แต่มองลูกด้วยสายตาเจ็บปวด แต่ไม่เคยบ่นเลยสักครั้ง เย็นวันหนึ่งแม่ล้มหน้าบ้านขนมที่ถือหกเกลื่อนพื้น
ขนม
นาทีได้ยินเสียงแต่กลับพูดกับตัวเองว่าค่อยออกไปดู
เดี๋ยว
คลิปนี้กำลังลงแล้วก็ไม่เคยออกไปเลยสามวันผ่านไปไม่มีแม้แต่เสียงแม่
สาม
ไม่มีเสียงเปิดเตาไม่มีขนมห่อด้วยใบตองในครัวเขายังไม่สนใจ
ทาน แต่
เพราะคลิปของเขากำลังติดเทรนด์คืนที่สี่ขณะที่นาทีกำลังจะปิดไฟนอนได้ยินเสียงตุ๊บตุ๊บตุ๊บหนักแน่นจากด้านนอกประตูออกไปเขาพบช้างตัวใหญ่สีเทาอมหมอกยืนเงียบอยู่ใต้เงาจันทร์มันมีรอยแผลเก่าที่ขาหลังและดวงตาสะท้อนแสงเศร้าไอ้บ้าช้างที่ไหนมาหน้าบ้านคนนาทีร้องแต่ช้างไม่ตอบมันแค่หมุนตัวและเดินไปทางป่าเหมือนจะบอกให้เขาตามมาจะลังเลแต่นาทีรู้สึกบางอย่างในใจสั่นไหวเขาเดินตามช้างเข้าไปในป่าผ่านศาลาเก่าที่มีหมาเฝ้าศพแม่ผ่านนกฮูกที่มองเขาเหมือนตำหนิผ่านลิงในกรงที่มีโทรศัพท์ในมือแต่ดวงตาเศร้าทุกอย่างเหมือนภาพในใจของเขาเองช้างหยุดหน้าบ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านไม้เก่าๆมีร่างผู้หญิงนอนนิ่งใต้ผ้าห่มบางๆมีพวงมาลัยดอกมะลิแห้งวางอยู่ข้างกายทีคุกเข่าทันทีน้ำตาไหลลินแม่ของเขาจากไปแล้วพายคำเดินมาข้างล่างของแม่ก้มลงเหมือนจะกอดมันใช้ปลายงวงสัมผัสเบาๆที่มือของแม่ภาพหนึ่งแล่นเข้ามาในหัวนาทีเขาจำได้เมื่อสิบปีก่อนแม่เคยหายจากบ้านไปหลายวันตอนกลับมาแม่มีแผลเต็มตัวและเล่าว่าไปช่วยช้างที่โดนยิงในป่ามันร้องไห้เลยลูกช้างตัวนั้นคือพายคำมันจำแม่ได้และคำสาบานของมันคือหากผู้มีพระคุณมีภัยจะขอปกป้องด้วยชีวิตนาทีเอามือแตะงวงของช้างเขาร้องไห้สะอึกสะอื้นแม่ผมผิดไปแล้วผมมันโง่ผมลืมคุณผมเลือกยอดไลค์แทนหัวใจของแม่แท้ๆพายคำยกงวงแตะหน้าอกเขาราวกับจะบอกว่ารู้แล้วแต่สายไปไหมล่ะวันต่อมานาทีโพสต์คลิปหนึ่งไม่มีตัดต่อไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีดนตรีมีแค่เขายืนหน้าหลุมศพแม่และพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือผมเคยคิดว่าโลกออนไลน์คือทุกอย่างแต่ตอนนี้ผมรู้ว่าอ้อมกอดของแม่สำคัญกว่าไลค์ล้านล้านถ้าใครยังมีแม่อยู่ให้กอดท่านก่อนที่ท่านจะไม่มีแรงกอดต่อคลิปนี้
คืน เขา เปิด แม้ ทุก และ พาย ช้าง